ก็มาดูกันต่อเลยครับมาดูกันที่เจ้าปลาวาฬนะครับ อันดับแรก ที่ทำก่อนเพื่อนนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ใส่ ลูกยางกิ่งลูกยางกด แล้วก็ยางอุดกระบอกเป็นยูรีเทนหมดครับ โซ่ผมใช้ตัวเก่าอยู่นะคือมันมีเสียงดังที่โซลารินนะครับก็มา คือตัวนี้แตกครับ ตัวนี้แตก ตัวนี้แตก ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่ชุดที่เปลี่ยนออกนะครับ เนี่ย ไอตัวนี้นี่ เราเปลี่ยนแค่ลูกกลิ้งก็ได้นะครับเอาของเจ้า Wave 110i มาใส่นะครับแต่ว่าเราต้อง อัดออกแล้วก็เชื่อมนะครับนี่คือตัวเก่า เราก็เอาเป็นของ เวฟ 110i เอาเป็นตัว ขาวหรือตัวดำก็ได้ใช้ทนเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกกลิ้งเขาจะใหญ่กว่ากันด้วยนะนี่ลูกกลิ้งเดิมเขานะครับ นี่คือขนาดเดิม เขาจะมาทั้งขานะครับ ไอยางกดนี่เขาเรียก ยางกดนี่แหละ ลูกกลิ้งเล็กนี่นะครับ ของเวฟ125นะครับเขาจะมาทั้งขา แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแต่ลูกได้นะครับนี่ เขาก็ทำดีอยู่นะครับแน่นดีแต่ว่า ไอ้ยางมันไม่ติดครับนี่กระแทกไปนานๆแล้วมัน อันนี้ออกหรือว่ามันเป็นที่ความร้อนจากการเชื่อมก็ไม่รู้ แต่ว่าของเวฟ 110i มันจะใหญ่กว่านะครับการตึงจะดีกว่าครับ ตัวนี้มันจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับ ใช้เป็นยูรีเทนใส่แทนก็ได้ครับซื้อของเวฟ 110i เป็นยูรีเทนมาเราก็แค่เจีย แล้วเราก็ เคาะออกครับ หรือไม่ก็อัดออก ก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวที่เสียนะที่เปลี่ยนออกนี่เป็นยางอุดนี่เป็นลูกกลิ้งตัวนี้นะครับมันออกหมดเลยครับ แต่โซ่ยังใช้ของเดิมนะครับ เพราะว่าก็ตามที่ดูเพื่อนๆดูครับมันก็ยังไม่ยืดเท่าไหร่นะมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ จนข้างนี้เหลือประกอบนะครับ แล้วก็ สวิตช์ไฟเกียร์เขาบอกว่า เขาไปเช็คที่ศูนย์ศูนย์บอกว่าสวิตช์ไฟเกียร์เสียเดี๋ยวผมจะมาเช็คให้ดูอีก นะครับเดี๋ยวผมจะมาเช็คให้ดูอีกในคลิปต่อไปนะ เพราะว่าถ้าเช็คให้ดูในคลิปนี้มันจะยาวไป ฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้น้องบอกว่า คาดไม่จับนะครับเหมือนออกตัวแล้ววิ่งไปแต่เสียงรถมันอืดแล้วมันก็ คือเสียงดังไปสักพักไปถึงระยะหนึ่งแล้วมันก็กระเดาได้แล้วมันก็ไปต่อ นะ แผ่นคลัตช์ตัวนี้ ไม่มีปัญหานะครับดูแล้ว ไม่มีปัญหานะ แต่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นร่องสึกลึกเลยนะครับลึกเลยนะ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูลึกเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ลึก แล้วก็ ตัวนี้บาง ก็ถือว่าบางแล้วนะ เนี่ยมันจมลงไปกว่าเหล็กแล้ว นะครับเอาใส่เข้าไปมันก็หลวมเยอะแล้วนะครับคือ มันบางแล้วตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนแค่ ไอชุดจานเนี่ยนะครับ ก็จะย้ำเอานะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นชุดเล็กให้นะครับคือ ก็เน้นประหยัดด้วยแล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับ ชุดเล็กก็ใช้ดีนะครับแผ่นคาร์ดนะครับเราก็เลือกเอาดีๆหน่อย แล้วก็ หมดแล้วครับสำหรับคันนี้นะ ที่ว่าเกียร์4วนมาเป็นเกียร์ว่างได้นะครับ เราจะยังไม่ทำนะครับผมจะยังไม่ทำเพราะว่า น้องเขาก็รีบเขาบอกว่านานๆมันเป็นนะครับก็จะทำแค่คาร์ดให้ก่อนกับตัวนั้นกับ ทำฝั่งโซลารินกับตัวคาร์ดให้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่อยนะครับมี FC เม้นมาอยู่ว่า125เขาก็เป็นนะครับแต่นานๆ เป็นที ก็ลองเข้าเกียร์ให้มันสุดครับแล้วก็ตัวนี้ไฟเกียร์น้องเขาไม่ติด3 4ไม่ติดนะครับมันก็มีโอกาสที่มันอาจจะ การเข้าเกียร์อาจจะเข้าไม่สุดนะครับแล้วมันก็มีโอกาสที่จะ ยังไงล่ะ มีโอกาสที่จะเป็นว่างได้นะครับ คือบางทีเข้าแล้วไม่ลงล็อกก็วิ่งวิ่งไปมันก็ดีดปั้งอาจจะ เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะทำไฟเกียร์ให้เขาด้วยนะครับ ให้เขาได้มองเห็นเวลาเข้าเกียร์นะครับถ้าเข้าไม่สุดมัน ไฟมันก็จะไม่ขึ้นนะ คือตัวนี้3กับ4มันไม่มีไฟเกียร์ก็อาจจะสังเกตยากเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวไอ เช็คไฟเกียร์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะไม่มีสาระมากเท่าไหร่นะครับ คลิป ที่แล้วสปาร์กกับคลิปนี้เนาะมันแบบว่ามันไม่มีอะไรทำให้ดูที่เป็นแบบ เป็นการทำให้ดูอ่ะนี่คือเป็นการมาบอกและแนะนำเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ